รถคันนี้ลูกค้านะครับผมก็นัดได้นำรถเข้ามาตรวจเช็คช่วงล่างนะครับ เวลาขับแล้วก็มีล่อนๆนะครับผมแล้วก็พวกลูกยางแตกขาดหมดแล้ว
มีปัญหาตรงไหนในการถอด
เอาพวกนี้ครับที่เราเจอบ่อยคือน็อตรูด น็อตรูดน็อตตายพวกนี้ครับบางสิ่งบางอย่างมันโดนดัดแปลงมามันก็จะไปขวาง น็อตที่เราจะขันออก ออกไงวะเนี่ย
ยิงน็อตตัวนี้ออกได้ไหมมันหมุนตามปะ
ไม่ตามนะเมื่อกี้ยิงผิด
ไม่ไปยิงออกแล้วก็เอาขาออกแล้วก็แกะออกธรรมดาเนี่ยมั้ง
ขามัน
ดูแลให้คุณลุงหน่อยนะ
หรือมันเอียงออกวะ มันถอดนี่แล้วเอียงออก
ไม่ออกหรอกตัวเนี้ย มันต้องยิงขาไม่ออกยิงน็อตสองตัวนี้ออก ก็จะมี เอ่อเปลี่ยนลูกหมากกันชักนะครับผมเปลี่ยนลูกหมากปีกนกบนเปลี่ยนลูกหมากปีกนกล่าง เปลี่ยนลูกหมากแหลกนะครับเปลี่ยนบูชปีกนกบนเปลี่ยนบูชปีกนกล่างนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางกันฝุ่นแหลก แล้วก็เปลี่ยนยางรัดกันโคลงเปลี่ยนยางหนวดกุ้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนสกรูกันโคลงนะครับแล้วก็ลูกปืนล้อหน้านะครับอันนี้ก็คือทำชุดใหญ่เลยทำทั้งชุดเลยนะครับ
ครับคือตับเกลียวใหม่ครับ
ขอตับเกลียวใหม่
สร้างเกลียวขึ้นมาใหม่ อันนี้คือ
อืม
ตอนแรกมันเป็นน็อตแปดมิล แต่ตอนนี้เราจะใส่น็อตสิบมิล ใส่น็อตใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ
ใส่น็อตใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
โอเค